มึงคงไม่รู้ตัวสินะ
มึงคงไม่รู้ตัวสินะ
ว่าไก่อย่างมึงอะ
ไก่อย่างมึงอะ
หลุดเข้ามาติดบ่วงเหี้ยของมึงโกแล้ว
เอ้ย บ่วงหงส์
บ่วงหงอย่างพวกเราเนี่ย
หรือว่าราชสีห์
โห
เฮ้ย มึงเปรียบเสมือนลูกไก่ในกำมือจะปีกก็ตายจะคลายมึงก็รอด
ประบาท
ว่า
ประกาศครับประกาศ
ประกาศว่าอะไร
รถบท หกเก้าแปดพระนครศรีอยุธยา
อืม
ขยับรถด้วยเพราะว่าตอนนี้ฝากระโปรงหน้าท่านหายไปแล้ว
ครับ ขยับรถด้วยครับผม
บทหกเก้าแปดอยุธยาครับ
เฮ้ย เสพพ่อกูสั่งให้ฆ่ามึงแต่มึงตายตอนนี้มึงก็สบายเปล่ากูมีเกมให้มึงเล่นอยู่ กูจะให้มึงตายทีละนิดทีละนิดเฮ้ย กูจะปล่อยมึงกลับบ้านไป
ฆ่ากูเลยสิวะ
กูไม่ฆ่ามึง
ปาก
แต่มีของขวัญกลับไปฝากพ่อมึงวัชรินด้วย
อะไรเฮ้ย เฮ้ย
เออกูเองป้ากระนอง
มันไส้
ไหนดูหน้าสิ ว้ายหน้าแก
เป็นเพราะมึงเนี่ยเป็นเพราะมึงจริงๆไป
เออ เพราะมึงเนี่ย
ไปนอร์เวย์ทิ้งให้กูกินไข่ต้มอยู่บ้าน ไอ้งามไส้อย่ารับบ่อยนะเดี๋ยวกูเดือดร้อน
ของฝากมันก็ไม่เคยซื้อมาให้
งกยันเงา
จำไว้นะ
มึงจำไว้นะ
ยามส่องกระจก
ลองไว้
จะนึกถึงกูฟ้าขนอง และถ้าหากอยากจะแก้แค้นกูกูจะรอมึงกูฟ้าขนองจอมขวัญแห่งอินทปัตนครด้วยเฮ้ย ทุย กลับบ้าน ไป เดี๋ยวกูไปมั่งนอร์เวย์
อย่ารับบ่อยนะมึงอย่ารับบ่อยนะเดี๋ยวกูเดือดร้อนนะ
มาถู